ไกลพอๆกับไปสีคิ้ว เมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับเดี๋ยวดูคันนี้เดี๋ยวดูควัน สวัสดีครับช่างวินนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับมาติดชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟกับตัว เอฟ วาย เอส สามหกศูนย์ คันนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะวิ่งไปประจวบคือคันนี้ รถที่นี่ก็จะวิ่งระยองไปประจวบประจำนะครับผมก็จะรู้จะรู้ว่าต้องใช้น้ำมันเท่าไหร่นะครับคือตอนนี้คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ สามจุดศูนย์ สามจุดหนึ่ง อยู่ประมาณนี้ ก็เป็นรถ เพิ่งได้ สองแสน โลแล้วก็ คันนี้ครับเป็นตัว เอฟ วี แซด สามร้อย นะครับคันนี้ก็จะอยู่ประมาณเรท สองจุดแปด สองจุดเก้า สามจุดศูนย์ จะอยู่ประมาณนี้ก็ใส่น้ำหนัก ห้าสิบ ห้าร้อย น้ำหนักมาตรฐานทั่วไปนะครับผมก็ นั่นแหละมีปัญหาเรื่องว่าอยากให้ได้เรทเพิ่มขึ้นกว่านี้อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ อยากให้คนขับได้ใช้รถที่ขับสบายขึ้นนะครับผมไม่ต้องเหนื่อยในการขับรถนะครับก็มาติดชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟสองคันวันนี้แล้วก็มาเพิ่มตัว มิว เอ็กซ์ ไปคันหนึ่งเครื่อง สามพัน ติดกล่องคันเร่งไปอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวผมพาไป รีวิวกล่องสักนิดหนึ่งนะครับว่าหน้าตากล่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวดูคันเดี๋ยวดูคันนี้ คันนี้ก็วนวนร้านมาแปด แปดหมื่นโลแล้วนะครับตัว เอฟ วี แซด สามร้อย อ่าก็เก็บสายเก็บงานเรียบร้อยนะครับ อีซูซุ ติดตั้งที่เดียวกันหมดเลยนะครับ อ่าเห็นไหมมันจะวนมา โอ บี ดี อ่าอาจจะขึ้นมาเป็นตัว B ก็เป็น แปดหมื่น นะครับตัวเล่นสิบกว่าปีแล้วรถคันนี้นะครับผมอ่าก็สเต็ปเดิมสเต็ปเก่าทุกรุ่นทุกคันใช้เหมือนกันหมด เอ ไอ รถเปล่าแล้วก็ เอส พี รถหนักนะครับส่วนกล่องด้านล่างก็รถหนักเปิด รถเปล่าปิดแล้วก็จะมีวัดแรงดันให้นะครับผมนี่ประมาณนี้ใช้งานเหมือนกัน ทั้งสองคันเลยนะครับคันไหนไม่ประหยัดก็ให้โทรกลับมานะครับผมเดี๋ยวดูรอบการใช้งานครับเดี๋ยวผมลองเปิดกล่องด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูควัน รอบไวขึ้นชัดเจนเลยนะครับผมอ่ะก็จะเป็น ประมาณนี้อ่าโอเคเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูคันนู้นตัว เอฟ วาย เอส สามหกศูนย์นะครับ นี่ ก็อันนี้มามารถมีของแล้ว เอาลูกไว้ข้างนอกเดี๋ยวเอามาติดตั้งแล้วก็มาลองใช้งานดู เดี๋ยวจะออกไปวิ่งงานไปเอารับไปรับลูกอยู่ข้างนอกถนนข้างนอกนู่น อ่ะโอเค สตาร์ทเครื่อง ครับก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันใช้เหมือนกันเลยนะครับ ท่านไหนไม่ประหยัดก็ให้โทรกลับมาผมจะมีเป็นสเต็ป standard พื้นฐานให้กับรถทุกรุ่นแล้วก็รถทุกคันนะครับเนี่ยใช้เหมือนกันหมดไม่ประหยัดก็ให้โทรกลับมา อ่าคันนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ สองแสนห้านะครับประมาณนี้เห็นไหมอ่าดูดูรอบการใช้งานนะนี่เปิดกล่อง ปึ๊บ ครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาไกลถึงอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง อันนี้ก็ไกลพอๆกับไปสีคิ้ว เมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับ <laughs> คันนั้นก็ ผ่านฉลุยเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะได้กลับน่าจะได้กลับไปติดตั้งอีกนะครับ ก็คือได้เรทตามที่ผม แนะนำแล้วก็ที่ผมรีวิวเลยคันนั้นปรับสองรอบนะครับผม <laughs> โอเครอบแรกรอบแรกได้เท่าเดิม รอบสองถึงจะประหยัดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ไม่บอกตัวเลขแล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ จะวิ่งไปประจวบจะผ่านบางนาตราดเดี๋ยวก็จะแวะติดตั้งกับผมเรื่อยๆ จนครบทุกคันนะครับ ถ้าสองคันนี้ผ่านนะครับ เดี๋ยวแกมารีวิวให้ผมฟังอีกรอบนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อกี้ก็ไปลองขับทั้งสองคันเลย นี่ก็โอเคขึ้นเปิดกล่องปิดกล่องนี่คือแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผมโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ F R Y S เป็นรถ สิบสอง ล้อนะครับ แล้วก็เป็นตัว เอฟ วี แซด สามร้อย นะครับ เป็นรถ สิบ ล้อพ่วงแม่ลูกทั้งสองคัน ส่วนคันนู้นรถผมเองนะครับ <laughs> คันนั้นจัดเต็ม คันเร่งดันราง remap มีหมดเลยนะครับผมรถช่างต้องจัดเต็มอยู่แล้ว จะได้วิ่งทันลูกค้านะครับ วิ่งทันเวลาก็ประมาณ จะจะห้าโมงแล้วประมาณสี่โมง สี่โมงสี่สิบนะครับผมโอเคครับผมก็ขอตัวลาไปแล้วอยากได้เหมือนที่ผมรีวิวนะครับ ก็ติดชุดที่ผมแนะนำชุด StepWin แรงซิ่งวิ่งเซฟนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปกับตัวสองคันแม่ลูก เอฟ วาย เอส สามหกศูนย์ แล้วก็ เอฟ วี แซด สามร้อย นะครับผมสวัสดีครับ